ปกติเขามีการเตรียมพื้นที่ปลูกกาแฟเนี่ยจะต้องทำในช่วง ก่อนฝนคือช่วงประมาณเดือนมีนาเมษานะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็ปล่อยไว้นะครับ ไม่ตัดเนาะเราไปตัดเฉพาะหญ้าเล็ก ๆ ที่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ปกติกาแฟเขาจะปลูก ใต้ต้นไม้ถึงจะปลูกรอดนะครับไม่งั้นมันตายเนาะการเตรียมหลุมนะครับขุดหลุมลึก 50 เซนติเมตรกว้าง 50 เซนนะครับเนาะ ขุดเสร็จใส่ปุ๋ยคอก นะครับ ประมาณ 1 กิโลต่อหลุมนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกเสร็จใส่ ปุ๋ยฟอสเฟตนะครับ ปุ๋ยฟอสเฟตคือ สูตร 030 นะครับ จากนั้นใส่โดโลไมต์นะครับ200 กรัมนะครับเนาะ นะ2ขีดนะครับเนาะใส่ในหลุมคลุกเคล้ากับปุ๋ยคอกนะครับ เอาหน้าดินลงไปคลุกเคล้ากับปุ๋ยคอก ปักหลักทิ้งไว้นะครับเนาะปักหลักทิ้งไว้ รอจนฝนตกเนาะคือประมาณ พฤษภามิถุนาฝนตก เราก็เอาต้นกล้ากาแฟที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ ไปลงปลูกนะครับ ต้องรอให้ดินมีความชื้นก่อนนะครับเนาะฝนตกมาสัก2-3หาแล้วก็ เอาต้นกาแฟไปปลูก ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ เอาถุงพลาสติกออกเนาะแล้วก็ตรวจดูระบบรากนะครับ จะเห็นว่ารากกาแฟเนี่ยรากแก้ว มันจะงออยู่ก้นถุงนะครับ เราต้องตัดรากที่งอนี้ออกนะครับ ถ้าไม่ตัดออกเป็นไงครับ มันอาจจะมีรากแก้วอยู่ประมาณ 2-3 เส้นแล้วแต่นะครับ เพราะว่าตอนแรกเราตัดระยะหัวไม้ขีดละลงถุงเนาะ หลังจากนั้น เราก็ไปปลูก ถ้าเราไม่ตัดรากมันงอมันจะลงในดินไม่ลึก พอลงในดินไม่ลึก เราปลูกไปเนี่ยช่วงแล้งมันจะเหี่ยว หรือว่ามันติดลูกเยอะมันก็จะแห้งตายเหลืองตายเนาะ นะครับ เนาะจากนั้นก็เอาไปปลูกลงไปในหลุมนะครับ